วันโอวัน In Focus เพราะโลกใบนี้มีอะไรให้โฟกัสมากกว่าที่คิด สวัสดีครับ พบกับรายการ วันโอวัน In Focus นะครับ กับผมเบนวงศ์พันธ์ อมรินทร์เทวา บรรณาธิการ The วันโอวัน ดอท เวิลด์
และกุ้งเพ็ญพิชชา มุ่งงามกองบรรณาธิการ The วันโอวัน ดอท เวิลด์ ค่ะ
ครับ สำหรับเรื่องที่เราจะมาคุยกันวันนี้เป็นเรื่องที่สืบเนื่องมาจากสิ่งที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกานะครับ เมื่อประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ออกคำสั่งระงับเงินช่วยเหลือต่างประเทศเป็นเวลา เก้าสิบ วัน ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นคำสั่งแรกๆนะครับที่ทรัมป์ประกาศออกมานะฮะ เรียกได้ว่าเป็นตั้งแต่วันแรกเลยของการรับตำแหน่งนะฮะ แล้วก็ทันทีที่คำสั่งนี้ออกมาเนี่ยคือผลเห็นทันตาเลยนะครับ ผลเนี่ยเกิดขึ้นต่อโครงการทั่วโลกที่ต้องพึ่งพาเงินช่วยเหลือจากสหรัฐในก้อนนี้นะฮะ แน่นอนนะครับว่าประเทศไทยเองเนี่ยก็เห็นผลกระทบเช่นกันโดยที่ชัดเจนที่สุดเนี่ย ก็ไปตกอยู่ที่ค่ายผู้ลี้ภัยที่อยู่ตามแนวชายแดนไทยพม่านะครับ ซึ่งก็พึ่งพาเงินก้อนนี้อยู่เป็นจำนวนมากนะฮะ ทันทีที่มีการตัดงบก็เรียกว่าความระส่ำระสายเกิดขึ้นมาทันที แม้ว่าหลังจากนั้นเนี่ยศาลจะมีคำสั่งระงับคำสั่งของทรัมป์อีกทีหนึ่งนะฮะ แต่ว่าก็ยังคงเห็นว่ามีความวุ่นวายเกิดขึ้นอยู่ภายในค่ายผู้ลี้ภัยนะครับ และถ้าเกิดว่ายังเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ยสถานการณ์เรียกว่าจะวิกฤตกว่านี้แน่นอน ซึ่งก็จะเป็นความท้าทายต่อรัฐบาลไทยอย่างมากนะครับ วันนี้วันโอวันจะมาคุยเรื่องนี้นะครับว่าการระงับงบช่วยเหลือของสหรัฐเนี่ยได้ส่งผลกระทบอะไรต่อค่ายผู้ลี้ภัยบ้างนะครับ แล้วก็ประเทศไทยเองจะต้องรับมือกับเรื่องนี้ยังไงนะครับ โดยเราจะพูดคุยผ่านบทความชีวิตผู้ลี้ภัยไม่ได้ฝากไว้กับงบต่างชาติ ทบทวนทิศทางนโยบายผู้ลี้ภัยไทยหลังสหรัฐตัดงบนะครับ โดยที่คนที่เขียนบทความนี้ก็คือกุ้งนะครับ อ่า ก็มาเริ่มต้นกันก่อนเนาะ หลายคนก็อยากรู้ว่าที่บอกระส่ำระสายในค่ายเนี่ยนะครับ มันระส่ำระสายขนาดไหนเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อืมค่ะก็คิดว่าหลายคนอาจจะเห็นผ่านตามหน้าสื่ออยู่เหมือนกันเนาะว่าช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมเนี่ยซึ่งมันก็นับว่าเพิ่งจะเจ็ดวันหลังจากที่ทรัมป์อ่ะเซ็นคำสั่งฉบับนี้เพราะว่าทรัมป์เซ็นตั้งแต่วันแรกที่ได้ขึ้นเป็นประธานาธิบดีเนาะก็คือพอสาบานตนเข้ารับตำแหน่งปุ๊บเนี่ยเขาก็เซ็น Executive Order มากมายเลยแล้วอันเนี้ยก็ถือว่าเป็นฉบับแรกๆเหมือนกันพอผ่านมาสัปดาห์นึงเนี่ยเราก็เริ่มเห็นประกาศจากโครงการในค่ายผู้ลี้ภัยเนาะซึ่งสิ่งที่เราเห็นเนี่ยก็คือเป็นประกาศจาก ไอ อาร์ ซี หรือว่า International Rescue Committee ค่ะซึ่งเป็นองค์กรที่เขาทำงานด้านสาธารณสุขในค่ายผู้ลี้ภัยไทยค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราเห็นคำสั่งที่บอกว่าแบบผู้ป่วยจะต้องถูกขอให้ออกจากโรงพยาบาลในค่ายผู้ลี้ภัยแล้วก็รถ refer ที่จะพาผู้ป่วยจากโรงพยาบาลในค่ายเนี่ยไปยังโรงพยาบาลที่มันใหญ่ขึ้นอาจจะเป็นโรงพยาบาลในตัวอำเภอหรือในตัวจังหวัดเนี่ยก็ต้องหยุดวิ่งหรือแม้แต่ เจ้าหน้าที่ที่แบบเก็บขยะในค่ายอย่างเงี้ยก็โดน disrupt เพราะการระงับทุนเหมือนกันเนาะต้องบอกก่อนว่าค่ายผู้ลี้ภัยในไทยเนี่ยปัจจุบันมีทั้งหมดเก้าแห่งนะคะอยู่ตามแนวชายแดนไทยพม่าซึ่งชื่อจริงๆเนี่ยก็คือศูนย์พักพิงชั่วคราวผู้หนีภัยการสู้รบเนาะซึ่งเราอ่ะจะไม่ได้ใช้คำว่าผู้ลี้ภัยส่วนนี้อาจจะต้องอธิบายไว้ก่อนว่าประเทศไทยเนี่ยไม่ได้เข้าร่วมเป็นภาคีอนุสัญญาว่าด้วยสถานภาพผู้ลี้ภัยปีหนึ่งเก้าห้าหนึ่งนะคะซึ่งมันหมายความว่าถ้าเราเข้าไปเป็นภาคีเราจะต้องมีพันธะผูกพันหรือข้อผูกพันที่เราจะต้องให้สิทธิประโยชน์ต่างๆตามอนุสัญญาแต่ว่าไทยก็ยังได้ให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมในบางเรื่องอยู่แต่ว่างบที่โอเปเรตในค่ายผู้ลี้ภัยอะค่ะส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นจากองค์กรต่างชาติเนาะ
อืมครับ
อืมซึ่งมันก็เลยกระทบหนักในระดับที่ว่าทุกอย่างถูก disrupt หยุดไปหมดอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าจริงๆเนี่ยสหรัฐคือผู้บริจาคเงินช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมรายใหญ่ที่สุดของโลกเนาะเป็นข้อมูลจากสหประชาชาติอย่างในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็คือปีที่แล้วเพียงปีเดียวเนี่ยเงินช่วยเหลือจากสหรัฐคือสามารถคิดเป็นกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมทั่วโลก ดังนั้นการตัดงบอย่างฉับพลันเนี่ยมันก็หมายความว่าเงินจำนวนมากที่มันไปลงในพื้นที่ที่ได้รับเงินช่วยเหลือเนี่ยมันก็หายฉับไปเลยค่ะมันก็เลยทำให้อย่างในค่ายผู้ลี้ภัยในไทยเนี่ยก็คือเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ตามมาเนาะค่ะแล้วก็ได้ไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ที่ทำงานในค่ายผู้ลี้ภัยบ้านนุโพนะคะออยู่ที่อำเภออุ้มผางจังหวัดตากค่ะซึ่งคนที่เราไปสัมชื่อว่าพี่ล้ำเป็นเป็นเจ้าหน้าที่ชาวกะเหรี่ยงค่ะเขาก็บอกว่าตอนนี้ก็แบบเป็นห่วงเด็กเล็กแล้วก็คนป่วยติดเตียงมากๆเพราะว่าคนกลุ่มนี้ถือว่าเป็นกลุ่มเปราะบางอะค่ะก็คือตอนนี้สถานพยาบาลที่อยู่ในค่ายผู้ลี้ภัยแล้วก็พยาบาลเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเนี่ยก็ทยอยออกไปแล้วคือเขาก็รู้บอกว่ารู้สึกใจหายมากเพราะว่าไม่รู้ว่าจะดูแลกันเองได้ดีหรือเปล่าค่ะพี่ล้ำเนี่ยคะเล่าว่ามีผู้ลี้ภัยจำนวนหนึ่งเนี่ยที่จำเป็นต้องเดินทางไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลอุ้มผางโดยเฉพาะผู้ป่วยที่มีอาการหนักอะค่ะพอการที่รถ refer ในค่ายอะหยุดให้บริการเขาก็เลยจำเป็นต้องใช้รถของอาสาสมัครหรือว่าอสซึ่งเขาก็ออกค่าน้ำมันกันเองในช่วงที่โดนตัดงบอะเนาะแต่พี่ลำก็บอกว่าเขาไม่แน่ใจว่าแนวทางนี้จะดำเนินต่อไปได้นานแค่ไหนเพราะว่า มันก็ต้องใช้เงินส่วนตัวของอสค่ะอย่างไรก็ตามตั้งแต่ที่ความช่วยเหลือถูกตัดนะคะหน่วยงานสาธารณสุขชายแดนเนี่ยก็มีการหารือกันอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีข้อสรุปให้แบ่งเขตการดูแลแต่ละศูนย์พักพิงค่ะซึ่งพี่ลำก็เล่าว่าในค่ายบ้านนุโพเองเนี่ยก็มีแพทย์แล้วก็เจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลอุ้มผางเข้ามาจัดหน่วยบริการสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง คือแม้ว่ามันอาจจะสร้างความมั่นใจให้ผู้คนในค่ายได้บ้างแต่ว่าเขาก็คาดหวังให้ความช่วยเหลือเนี่ยกลับมาเป็นเหมือนเดิมเนาะคือพี่ล้ำบอกว่าอยากให้โรงพยาบาลในค่ายกลับมาเปิดเหมือนเดิมโดยเร็วเพราะไม่นานมานี้มีคนที่เป็นหอบหืดกำเริบค่ะกว่าจะพาไปพ่นยาที่โรงพยาบาลได้เนี่ยก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมงถ้ายังมีโรงพยาบาลของ ไอ อาร์ ซี อยู่เขาอาจจะไม่ต้องทรมานขนาดนี้พี่ล้ำยังบอกอีกว่าไม่รู้ว่าสถานการณ์จะเป็นแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหนแต่ผมคิดว่ามันกำลังพรากชีวิตพี่น้องเราไปทีละนิดค่ะ ซึ่งจริงๆเมื่อช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์นะคะก็คือหลังจากที่ความช่วยเหลือทั้งหลายเนี่ยมันถูกระงับเนาะก็สำนักข่าวรอยเตอร์เนี่ยรายงานว่ามีผู้ลี้ภัยชาวพม่าวัยเจ็ดสิบเอ็ดปีค่ะซึ่งเขาป่วยด้วยอาการเกี่ยวกับโรคปอดเนี่ยเสียชีวิตลงเพียงไม่กี่วันหลังจากที่ต้องออกจากโรงพยาบาลในค่ายผู้ลี้ภัยบ้านอุ้มเปี้ยมจังหวัดตากค่ะซึ่งเนื่องจากพอโรงพยาบาลสั่งปิดเนี่ยเขาก็ต้องกลับไปอยู่บ้านเนาะจากที่ไปอ่านมาคือครอบครัวเขาก็มองว่ามันอาจจะเป็นผลจากการที่ต้องออกจากโรงพยาบาลไปรักษาตัวเองที่บ้านเนี่ยแหละค่ะซึ่งความสูญเสียแบบนี้มันก็ตอกย้ำคำพูดของพี่ลำได้ชัดเจนว่าพอความช่วยเหลือมันหายไปเนี่ยมันรู้สึกเหมือนมันกำลังค่อยๆพรากชีวิตไปทีละนิดเนาะ
อืมครับคือเราจะเห็นว่าพอทางทรัมป์ตัดงบไปเนี่ยนะครับอย่างที่บอกนะว่าความระส่ำเกิดขึ้นทันทีแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็คือว่าค่ายผู้ลี้ภัยต่างๆนะครับก็พยายามจะประคับประคองตัวเองให้อยู่รอดให้ได้มีการเอาเงินตัวเองออกบ้างหรือมีการใช้วิธีอื่นมาทดแทนบ้างแต่ว่าด้วยความที่ทรัพยากรมันก็มีจำกัดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการจะทำอย่างนี้ต่อไปเนี่ยมันก็อาจจะทำได้อีกไม่นานนะครับถึงจุดหนึ่งเนี่ยก็อาจจะแบกรับต่อไปไม่ไหวนะฮะแล้วก็จริงๆถ้าเกิดว่าเห็นข่าวช่วงนี้เราจะแว่วๆมานะครับว่ามันก็มีแนวโน้มที่ความช่วยเหลือหลายๆก้อนนะครับ หลายๆเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันอาจจะถูกตัดถาวรเลยด้วยซ้ำซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะรวมถึงเงินที่จะส่งมาถึงค่ายผู้ลี้ภัยด้วยหรือเปล่านะฮะทีนี้ถ้าเกิดสถานการณ์เป็นแบบนี้ต่อไปเนี่ยคนที่ต้องรับผลกระทบเหล่านี้ก็ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากประเทศไทยซึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นประเทศที่ตั้งของค่ายผู้ลี้ภัยเหล่านี้นะครับและคนที่จะต้องมาดูแลรับภาระเนี่ยก็แน่นอนรัฐบาลไทย นะฮะก็มาดูกันต่อเนาะว่าแล้วรัฐบาลไทยเนี่ยนะครับจะต้องเตรียมรับมือหรือว่ามีโจทย์อะไรที่จะต้องคิดกับเรื่องนี้บ้าง
อืมค่ะก็อย่างที่พี่เบนเล่าไปเนาะว่าคือจริงๆต้องบอกว่าการตัดงบครั้งเนี้ยมันไม่ใช่นโยบายที่ที่จะสร้างแรงสั่นสะเทือนแค่ชั่วครั้งชั่วคราวเพราะอย่างที่บอกคือเราไม่รู้ว่าไอ้เก้าสิบวันที่เขาจะใช้พิจารณาเนี่ยท้ายที่สุดแล้วมันจะกลับมาหรือเปล่ามันอาจจะหายไปถาวรเลยก็ได้ซึ่งตอนนี้เราผ่านมาแล้วหนึ่งส่วนสามแค่คิดภาพว่าแค่หนึ่งส่วนสามระยะเวลาที่โดนระงับงบอะยังปั่นป่วนขนาดนี้ ถ้าต้องรออีกเก้าสิบวันหรือตลอดไปมันจะแค่ไหนอะเนาะจริงๆมันถือเป็นสัญญาณเตือนเหมือนกันที่จากที่ไทยเนี่ยพึ่งงบประมาณต่างชาติในเรื่องผู้ลี้ภัยมาโดยตลอดนะคะทีนี้เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็นำมาสู่คำถามว่าแล้วแล้วไทยจะรับมือต่อไปอย่างไรเนาะเราก็เลยได้ไปสัมภาษณ์อาจารย์ภานุพัฒน์จิตเที่ยงนะคะซึ่งเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะแล้วก็อาจารย์เนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการย้ายถิ่นฐานค่ะแล้วก็อาจารย์เพิ่งจะได้รับตำแหน่งผู้แทนไทยในคณะกรรมาธิการระหว่างรัฐบาลอาเซียนว่าด้วยสิทธิมนุษยชนหรือว่าไอชานะคะ อาจารย์ก็ชวนกลับมาตั้งหลักว่าไทยเนี่ยควรตั้งหลักกับนโยบายผู้ลี้ภัยอย่างน้อยสามประการค่ะประการแรกนะคะก็คือไทยต้องกลับมาทบทวนแนวทางการบริหารจัดการผู้ลี้ภัยใหม่ทั้งหมดตั้งแต่ระดับนโยบายว่าเราจะมองเรื่องนี้อย่างไรคือจะแยกเป็นนโยบายผู้ลี้ภัยโดยเฉพาะหรือว่าเราจะรวมประเด็นนี้เข้าไปในนโยบายคนเข้าเมืองค่ะเพราะว่าผู้ลี้ภัยเหล่านี้นะคะไม่ได้เป็นกลุ่มคนที่เพิ่งเดินทางเข้ามาค่ะแต่ว่าเขาอาศัยอยู่ต่อเนื่องมาเป็นเวลานานแล้วคืออย่างน้อยก็สี่สิบปีแล้วที่ค่ายแห่งแรกเนี่ยมันถูกตั้งขึ้นเนาะคำถามสำคัญก็คืออาจารย์บอกว่าเราเนี่ยจะเชื่อมโยงประเด็นเหล่านี้เข้ากับนโยบายที่มีอยู่ได้อย่างไรและจะจัดวางนโยบายที่มีอยู่อย่างกระจัดกระจายได้อย่างไรค่ะอาจารย์ก็ยกตัวอย่างนะว่าปัจจุบันนี้พื้นที่พักพิงเนี่ยอยู่ภายใต้กระทรวงมหาดไทยขณะที่กฎหมายคนเข้าเมืองเนี่ยกลับอยู่ในพรบของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองส่วนการประสานงานด้านความมั่นคงก็เป็นหน้าที่ของสภาความมั่นคงแห่งชาติซึ่งมันก็อาจจะทำให้การบริหารจัดการไม่มีเอกภาพค่ะอาจารย์มองว่าควรจะมีกรมใหม่ที่รับผิดชอบเรื่องคนเข้าเมืองโดยเฉพาะอาจจะตั้งชื่อเป็นกรมกิจการคนเข้าเมืองอะไรแบบนี้ก็ได้เนาะที่แบบว่าให้กรมเนี้ยดูแลทุกเรื่องเกี่ยวกับการเข้าเมืองแล้วก็แก้พรบคนเข้าเมืองให้ชัดเจนไม่ใช่ว่า อำนาจกระทรวงมหาดไทยออกประกาศแต่ว่าสุดท้ายเป็นหน่วยงานอื่นที่บังคับใช้กฎหมายค่ะก็คือหลักๆอาจารย์บอกว่าอยากให้มีการพิจารณารวบรวมให้แบบแต่ละหน่วยงานมันอยู่ในไปป์ไลน์เดียวกันนะคะเพื่อที่จะลดความซับซ้อนในการบริหารจัดการมาที่ประการที่สองกันนะคะก็อย่างที่กล่าวไปแล้วว่ามีผู้ลี้ภัยเนี่ยเขาอาศัยอยู่ในพื้นที่ค่ายเนี่ยมานานมากกว่าสี่สิบปีเนาะคืออาจารย์บอกว่าระยะเวลานี้มันนานพอแล้วที่ไทยควรจะพิจารณาถึงกระบวนการบางอย่างที่จะช่วยบูรณาการให้ผู้ลี้ภัยเหล่านี้อยู่ในสังคมไทยได้อย่างแท้จริงค่ะ อาจารย์บอกว่าโดยส่วนตัวเนี่ยคิดว่าควรเลิกมองพื้นที่เหล่านี้ว่าเป็นแค่ค่ายผู้ลี้ภัยค่ะเพราะว่าคนที่อาศัยอยู่มานานกว่าสี่สิบปีเนี่ยถ้ามองตามหลักความเป็นจริงคือเขาควรได้สถานะผู้อยู่อาศัยถาวรหรือว่า permanent residency ไปแล้วแล้วก็หลายคนพูดไทยได้ใช้ชีวิตอยู่ในสังคมไทยแล้วก็เหมือนจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของเราไปแล้วเนาะ ดังนั้นอาจารย์ก็ชวนตั้งคำถามที่น่าสนใจมากว่ามันเป็นไปได้หรือเปล่าที่เราจะจัดสรรพื้นที่เหล่านี้ให้กลายเป็นหมู่บ้านถาวรค่ะ อย่างน้อยพวกเขาก็จะได้มีบ้านมีชุมชนที่มั่นคง แล้วก็สามารถใช้ชีวิตโดยไม่ต้องอยู่ภายใต้ข้อจำกัดของพื้นที่พักพิงค่ะ ซึ่งมันก็จะช่วยให้การบริหารจัดการเนี่ยเป็นไปอย่างเป็นระบบ แล้วก็ลดปัญหาการอยู่นอกระบบที่เรามักจะเห็นเป็นข่าวอยู่บ่อยครั้งเนาะ ถ้าถ้าเกิดว่าเราสามารถจัดการให้พวกเขามีที่อยู่อาศัยมีที่ทำกิน แล้วก็มีโอกาสได้ออกไปหางานทำตามปกติเนี่ยปัญหาต่างๆก็อาจจะลดลงแล้วเราก็อาจจะไม่ต้องมาปวดหัวกับระบบที่ทับซ้อนกันโดยไม่จำเป็นค่ะ ประการที่สามนะคะ เป็นเรื่องที่สืบเนื่องมาจากสองประการแรกที่เสนอไปคือการต้องเชื่อมโยงผู้ลี้ภัยเนี่ยเข้ากับภาคธุรกิจ เพราะว่าภาคธุรกิจจะมีบทบาทสำคัญมากในการช่วยให้พวกเขาสามารถพึ่งพาตัวเองได้ ก็คือการให้งาน
อืม
พวกเขาเนาะ ก็อาจารย์บอกว่าการลดการพึ่งพาความช่วยเหลือต่างชาติเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อผู้ลี้ภัยสามารถเข้าสู่ตลาดแรงงานและมีรายได้เป็นของตัวเองค่ะ อย่างไรก็ตามรัฐไทยก็จะต้องมีมาตรการทางกฎหมายรองรับต่อโอกาสการทำงานของผู้ลี้ภัยเนาะ ต้องมีหลักประกันว่านายจ้างจะไม่ละเมิดสิทธิแรงงาน ซึ่งเรามักเห็นในข่าวบ่อยๆเนาะที่แบบแรงงานข้ามชาติมักจะถูกละเมิดสิทธิโดนกดค่าแรงโดนยึดเอกสารเข้าเมืองอะไรแบบเนี้ยค่ะต่อประเด็นนี้อาจารย์ภานุพัฒน์มองว่าสิทธิในการทำงานถือเป็นสิทธิที่สำคัญที่สุดค่ะ เพราะว่าช่วยให้ผู้ลี้ภัยสามารถยืนหยัดด้วยตัวเองลดการพึ่งพาทั้งจากรัฐรวมถึงรัฐบาลต่างประเทศ อ่า แล้วก็อยากให้มองว่าประเทศไทยเนี่ยกำลังก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัยค่ะ หลายอาชีพที่เคยถูกจำกัดไว้สำหรับคนไทยเมื่อสัก ยี่สิบถึงสามสิบ ปีก่อนเนี่ยหลายอันคนไทยแทบไม่ทำแล้วเนาะอาจารย์บอกว่าอยากให้ลองคิดใหม่ในแง่ของการบริหารจัดการแรงงาน การเปิดโอกาสให้ผู้ลี้ภัยเนี่ยทำงานได้อย่างถูกต้องอาจจะเป็นทางออกที่ช่วยให้เราบริหารจัดการได้อย่างเป็นระบบแล้วก็เป็นประโยชน์ในระยะยาวได้ค่ะ
แต่พูดถึงประเด็นเนี้ยกุ้งคือมันก็จะมีหลายคนที่จะแย้งว่าเอ๊ะผู้ลี้ภัยเหล่านี้คือโอเคไม่ใช่คนไทยแล้วถ้าเกิดว่าเรารับเข้ามาทำงานหรือต่างๆเนี่ยหนึ่งจะเข้ามาแย่งงานคนไทยหรือเปล่าใช่ไหมในขณะที่ว่าเศรษฐกิจไทยก็อาจจะไม่ได้ดีอยู่แล้วหรือว่าคนไทยเนี่ยก็อาจจะเรียกว่าว่างงานเยอะอยู่แล้วนะครับอันนี้หนึ่งกับสองเนี่ยคือถ้าย้อนไปเรื่องของประเด็นมนุษยธรรมเนาะนะครับอย่างที่บอกพอค่ายผู้ลี้ภัยเริ่มตัดงบต่างๆเนี่ยมันก็เริ่มมีการไปพึ่งพาบริการสาธารณสุขของโรงพยาบาลที่เป็นของรัฐในไทยนะครับมันก็จะเกิดการตั้งคำถามจากคนไทยหลายๆคนว่าเอ๊ะคนเหล่านี้ไม่ใช่คนไทยแต่ทำไมถึงมารับบริการของไทยได้นะครับเหมือนกับว่าเอ๊ะเข้ามาแย่งทรัพยากรของเราไปหรือเปล่านะครับเนี่ยมันจะมีวาทกรรมเหล่านี้เกิดขึ้นมาในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานะครับว่าเนี่ยเออคนเหล่านี้กำลังเข้ามาแย่งหลายอย่างของคนไทยแย่งทั้งเรื่องโอกาสทางการงานเรื่องของสวัสดิการต่างๆจนนำไปสู่วาทกรรมสร้างความเกลียดชังต่อคนเหล่านี้นะครับก็ชวนกุ้งคุยต่อเนาะอันนี้น่าจะ part สุดท้ายแล้วนะครับว่าแล้วไอ้วาทกรรมอคติเหล่านี้ที่มีต่อเหล่าคนข้ามชาติเหล่านี้ครับมันส่งผลอะไรไหมต่อเรื่องของการเดินหน้าความช่วยเหลือทางมนุษยธรรมแล้วก็เราควรจะ มีการปรับเปลี่ยน mindset หรืออะไรยังไงดี
อืมค่ะจริงๆก็ต้องเรียกว่าประเด็นเนี้ยมันคือเรื่องอคติต่อคนข้ามชาติเนี่ยมันอยู่ในสังคมไทยมาโดยตลอดเนาะแต่ว่ามันก็จะมีการถูกโหมกระพือความเกลียดชังเนี่ยเป็นระลอกอย่างเราลองค้นกลับไปดูว่าเอ๊ะทำไมเรารู้สึกว่าปีที่แล้วมันเริ่มมีมาบ่อยจัง
อืม
ก็เลยไปเจอว่าช่วงที่ไทยเนี่ยมีมติคอรอมอเรื่องการให้สัญชาติและสถานะบุคคลแก่ผู้อพยพอ่ะเป็นช่วงที่หลายฝ่ายอ่ะเอาไปบิดเบือนว่าจะเป็นการให้สัญชาติแก่ผู้ลี้ภัยโดยตรง คือช่วงนั้นก็ยิ่งแบบเราจะเห็นบนหน้าสื่อออนไลน์ว่ามีการเขียนอะไรที่มันเป็นการเผยแพร่ความเกลียดชังต่อคนข้ามชาติเนาะ
อืม
ซึ่งแน่นอนว่าอ่ะพอกลับมาประเด็นปัจจุบันที่แบบพอสหรัฐตัดงบปุ๊บและทำให้โรงพยาบาลหรือบริการในค่ายผู้ลี้ภัยเนี่ยต้องหยุด คือทุกคนก็มองแล้วว่าอ่ะแบบนี้รัฐไทยก็ต้องเข้าไปอุ้มต้องใช้เงินภาษีคนไทยหรือเปล่า ทำไมต้องเอาภาษีคนไทยไปอุ้มคนที่ไม่ได้เสียภาษีด้วยเนาะแน่นอนมันปะทุขึ้นมาอีกรอบอะค่ะอ่ะ
อืม
แยกทีละประเด็นก่อน ถ้าเป็นเรื่องสาธารณสุขอะค่ะ เราก็ไปเจอว่านายแพทย์วรวิทย์ตันติวัฒนทรัพย์เนี่ย ซึ่งเขาเป็นผอ.โรงพยาบาลอุ้มผางนะคะ ก็ไปให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว The Active ว่าหลายสิ่งที่คนไทยกังวลว่าคนในค่ายผู้ลี้ภัยเนี่ย พอเขาต้องมาอยู่ในโรงพยาบาลที่คนไทยใช้บริการแล้วมันจะทำให้คนไทยเนี่ยต้องรอคิวนานหรือเปล่าอืมคือจริงๆเขาบอกว่าจริงๆมันมันไม่ได้ทำให้คนไข้เพิ่มขึ้นโดยตรงขนาดนั้น
อืม
แล้วก็แม้ว่าพลังงานมันจะเพิ่มขึ้นแน่นอน แต่ว่าคุณหมอก็มองว่าถ้ามันมีการบริหารจัดการที่ดีมันจะไม่กระทบต่อคิวผู้ป่วยชาวไทยค่ะ ส่วนเรื่องภาระค่าใช้จ่ายในโรงพยาบาล จากที่ฟังคุณหมอให้สัมภาษณ์มาเนี่ยก็บอกว่ามีการบันทึกข้อมูลไว้เป็นรายสัปดาห์ว่ามีผู้ป่วยจากค่ายนี้นี้นี้มาใช้บริการ คือเหมือนเขาก็รอว่าเผื่อมันอาจจะมีทุนก้อนใหม่คือจะมาอุดตรงเนี้ย
อ่า
คือตอนนี้ทำได้แค่แบบอ๋อก็บันทึกไว้ก่อน
อ๋อคือก็ไม่ได้ว่ามารักษาฟรีนะแต่ว่าโอเคเราโน้ตไว้ก่อนนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะไม่ได้ฟรีใช่ คือเขาก็ยังคาดหวังว่าแบบ เออ ต่อให้สหรัฐตัดงบแล้วมันกระทบ ไอ อาร์ ซี เนี่ย บางทีอาจจะมีทุนก้อนใหม่จากประเทศอื่นที่เขาไม่กระทบหรือเปล่า เช่นยุโรปอย่างเงี้ย เป็นช่วงเวลาที่เขาก็รอ funding ใหม่เหมือนกันที่จะมาเติมมาทบตรงเนี้ยค่ะแล้วก็ส่วนประเด็นนี้นะคะ เราก็เอาไปถามอาจารย์ภานุพัฒน์เหมือนกันว่าอาจารย์มองยังไง คืออาจารย์บอกว่าหน่วยงานตามชายแดนเนี่ยเขาก็รับมือกับปัญหาเร่งด่วนได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ โดยเฉพาะในภาคส่วนสาธารณสุขเนาะ แต่อาจารย์มองว่าไอ้การที่มีอคติในสังคมเนี่ยที่มันไหลเวียนอยู่ตลอดเนี่ยมันก็อาจจะสร้างแรงเสียดทานที่มันกระทบต่อคนหน้างานในการปฏิบัติภารกิจเหมือนกันค่ะ อาจารย์บอกว่าคือพลังของคนที่มาต่อต้านเนี่ยมันอาจจะทำให้การดำเนินงานได้รับผลกระทบ แน่นอนว่าตอนนี้คนในพื้นที่อย่างหมออย่างเงี้ยก็น่าจะอยากได้ทรัพยากรที่เพิ่มขึ้นเพราะว่างานบางงานมันล้นมือเนาะ แต่ว่าพอการที่แบบสังคมมองว่าทำไมเราต้องไปช่วยอะไรแบบเนี้ยคืออาจารย์มองว่านักการเมืองหรือว่าหน่วยงานต่างๆก็คงไม่มีใครกล้าให้ไปมากกว่านี้แล้วใช่ซึ่งอาจารย์ก็บอกว่าก็เป็นประเด็นที่เห็นใจคนทำงานหน้างานเหมือนกันค่ะอ่ะจริงๆเราก็อยากจะชวนกลับมามองเรื่องนี้ใหม่เนาะว่า ช่วงเวลาเนี้ยเป็นช่วงที่ ผู้ลี้ภัยในไทยเนี่ยนับแสนคนอยู่ท่ามกลางความไม่แน่นอนมากที่สุดช่วงเวลาหนึ่งเนาะเราคิดว่าการทลายกรอบคิดที่ถูกบดบังด้วยอคติเนี่ยอาจจะนำไปสู่แนวทางแก้ปัญหาหรือว่าทางออกใหม่ๆซึ่งมันเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าไทยจะได้รับผลกระทบแน่นอนต่อให้ไม่ใช่วันนี้ที่งบมันโดนตัดวันนึงไทยก็จะต้อง
อืม มันก็จะโดนอยู่ดี
ใช่ค่ะคือเราเชื่อว่าไม่มีใครเนี่ยเลือกที่จะเป็นผู้ลี้ภัยหรือจากบ้านเกิดมาเป็นผู้ลี้ภัยหรอกแต่ว่าเราสามารถเลือกที่จะตอบสนองต่อสถานการณ์นี้บนหลักของมนุษยธรรมได้นะคะอาจารย์ภานุพัฒน์ก็ย้ำส่งท้ายอีกครั้งหนึ่งว่าการพึ่งพาความช่วยเหลือจากต่างประเทศเนี่ยไม่ใช่และไม่เคยเป็นแนวทางที่ยั่งยืนค่ะที่ผ่านมาเนี่ยเรามองว่าเดี๋ยวก็มีองค์กรต่างชาติเข้ามาช่วยเดี๋ยวก็มีงบสนับสนุนเข้ามาเราก็เลยปล่อยผ่านปล่อยผ่านมานานจนแบบอุ้ยสี่สิบปีแล้วแล้วตอนนี้เราก็เพิ่งจะมาตระหนักได้ว่าเราต้องหยุดพึ่งพาความช่วยเหลือจากข้างนอกได้แล้วนะคะอาจารย์ชวนมองว่าในช่วงเวลาที่เราไม่มีความช่วยเหลือจากต่างประเทศเนี่ยมันอาจจะทำให้เรามองเห็นทางออกอื่นว่าแบบอุ้ยเราก็มีทรัพยากรมีทักษะมีทรัพยากรมนุษย์ในประเทศเนาะซึ่งปัจจัยเหล่านี้มันสำคัญมากในการพัฒนาแต่ว่าเราพร้อมที่จะใช้ศักยภาพเหล่านี้หรือจากผู้ลี้ภัยเหล่านี้ให้เต็มที่แล้วหรือยัง
อ่าครับก็เรียกว่าต้องติดตามดูกันต่อไปนะครับว่าท้ายที่สุดเนี่ยวิกฤตที่เกิดขึ้นในค่ายผู้ลี้ภัยจะคลี่คลายได้ไหมคลี่คลายไปทางใดนะฮะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยรัฐบาลไทยจะต้องมาคิดใหม่กับเรื่องนี้ยังไงนะครับแล้วเราจะได้เห็นนโยบายใหม่ๆออกมาไหมนะสุดท้ายต้องติดตามกันดูนะครับสำหรับวันนี้ วันโอวัน In Focus ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ตอนหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ